สวัสดีครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร2นะครับ วันนี้ตื่นเช้ามาดูสวนช่างศิลป์นะฮะ มาดูทันได้ดูการกรีด ยาง600ยอดดำนะฮะ600ยอดดำต้นนี้พิเศษหน่อยนะฮะ600ยอดดำหน้าตายนะฮะ <laughs> จริงๆ600ยอดดำเขาก็ไม่ค่อยออกอยู่แล้วนะฮะ แต่มาเด้งสองเด้งหน้าตายอีกนะฮะดูดิ แต่เป็นไงฮะ บำรุงด้วยน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น อย่าลืมนะครับพ่นเอาดีกว่าทานะฮะนอกจากมันจำเป็นจริงๆมันไม่มีน้ำอยู่บนภูอยู่บนเขาอยู่บนที่ควรฮะ ก็ไปทาได้ผสมน้ำครึ่งต่อครึ่งหรือน้ำเปล่า2ส่วนก็ได้น้ำหมัก1ส่วนทานะฮะ แต่สู้พ่นไม่ได้นะฮะ ประหยัดก็ด้วย3ฝาต่อน้ำ20ลิตร18ลิตรถังพ่นแบตเตอรี่เราเนี่ยนะครับนี่ครับ ดูความมหัศจรรย์อลังการนะฮะ เขาก็ยังหยดอยู่นะฮะแล้วน้ำยางเข้มข้นด้วยนะครับผมดูนะครับ ต้นนี้คือ2เด้งเลยนะครับ หน้าตายดูฮะ ดูเดี๋ยว จับต้องระวังด้วยนะครับ แมงมอดเพียบเลยนะฮะผมเคยโดนตอดด้วย หลายครั้งแล้วด้วยเนี่ย ถ้ามีถุงมือก็ไม่เป็นไรนะ นี่เนี่ย ดูให้ดูว่า มับเนี่ย หน้าตายซ้ำซ้อนนะฮะ เด้งหนึ่งก็600ยอดดำเขาก็ ไม่ค่อยจะมีน้ำยางอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เด้งสองก็เปลือกแตกเปลือกร้าวหน้าตายอย่างนี้ครับสลัดเปลือกใหม่เพราะว่าคนกรีดคนก่อนเนี่ยเขาดิบสวนผมเหลือเกินนะฮะออกไปแล้วนะครับผม ใช้ยาเร่งชนิดรุนแรงมากนะฮะเมื่อก่อนนี่นะครับ หน้ายางเขาจะสร้างแผล สร้างเนื้อไม้ได้ดำๆนี่คือ เนื้อยางนะฮะเนี่ยดำๆนี่คือเนื้อยาง เขาจะสร้างไอ้ อันนี้คือผิวหนังกำพร้าใช่ไหมนะครับเนี่ยเขาจะสร้างเนื้อได้ไวนะฮะเนี่ย ถ้าไม่ไวมันจะไม่อ้วนอย่างเงี้ยสังเกตไหมฮะ ปูดๆนี่ก็สร้างเนื้อมานะครับเนี่ย สร้างเนื้อมาเพราะว่าหน้าตายเขาสร้างเนื้อ นี่นะครับ หน้าตายที่หายแล้วนะฮะ หายสนิทเลยเจาะตรงไหนจิ้มตรงไหนก็มี น้ำยางนะครับผมดูสภาพต้นยางนะให้ดู เรียวๆจริงๆกันเลยนะครับว่ามีน้ำยางนะฮะดูหยดปุ๊กๆกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นอื่นด้วยก็ได้นะครับอันนี้ต้นเล็กนะครับ ว่า600ยอดดำที่บำรุงด้วยน้ำหมักสูตร2ของจานต้นเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับผมดู โอ้อันนี้ก็เกือบครึ่งถ้วยแล้วมั้งนะ น่าจะ1ใน3ถ้วยได้ ถ้วย1ลิตรนะครับตัวนี้ถ้วย1ลิตร อันนี้ก็ต้นเล็กนะครับ 600 ยอดดำแท้ๆเลยนะครับ สังเกตจากลำต้น มันจะเป็นเกล็ดมังกรแล้วก็คดเคี้ยวเหมือนงูนะครับผม เนี่ยต้นเนี้ยต้นเล็ก อันนี้ต้นขนาดใหญ่ก็มีน้ำเต็มเลยฮะเนี่ย เข้มข้นทุกต้นนะฮะ ดูนะครับ 600 ยอดดำที่หลายๆคนขยาดก็ ซื้อไปใช้นะครับบำรุงด้วยน้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้น รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ ดูสภาพลำต้นเกล็ดมังกรเลยนะฮะ ดู ใช้แล้วตรงที่มีบาดแผลเขาก็จะสมานแผลได้ไวนะฮะเนี่ยนะตรงเป็นบาดแผลมันก็จะปูดๆออกมา แต่หลายปีไปมันจะกรีดได้นะครับปูดๆอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย ยังหยดอยู่นะครับผมมีดเดียวนะฮะในถ้วยนี่มีดเดียวเนี่ย ยังหยดอยู่เลยนะครับในถ้วยคือมีดหนึ่งเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ผมจะให้ดู เรื่อยๆนะฮะ600ยอดดำที่กรีดไปเมื่อกี้นี่1 ใน 3ถ้วยนะครับเนี่ย สร้างเนื้อได้ไวนะฮะ เนี่ยยังมีถอดยอดออกมาเรื่อยๆนะฮะนี่เห็นไหม พ่นน้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้นเนี่ย น้ำยางเข้มข้นมากนะครับดูจากการหยดใส่มือผมนะเห็นไหม จะเหนียวหนืดมากเลยนะครับ ให้ดูไปในแถวเลยนะครับไม่ได้มาตัดต่ออะไรนี่น้ำยางเข้มข้นเลยนะฮะ โอ้โหหยดติ้งติ้งติ้งเลยนะฮะมีดเดียวนะครับเนี่ย สวนนี้สีมีดก็ไปขายแล้วครับ นี่เต็มท่อตลอดเลยนะครับ เนี่ยนะฮะให้ดูทุกต้นในแถวเลยนะ บางต้นก็ไม่ได้กรีดก็มีบ้างนะครับเพราะว่ามันบำรุงฮะยางหน้าตายเยอะนะครับปีที่แล้ว นี่นะครับ เป็นธรรมดานะครับผม โอ้ต้นนี้ก็ สมต้นนะฮะ ดู ต้นนี้ก็ต้นเล็กนะครับมันจะกรีดหักด้วย นี่นะครับ จบที่ต้นนี้เลยนะครับหยดติ้งติ้งเลยขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ